สวัสดีครับกอล์ฟฟอร์ดครับ คลิปนี้นะครับจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มารับชมรีวิว กระบะสี่ประตูออโต้นะครับวันนี้มาในตัวที่เป็นตัว เริ่มต้นของ Ford นะครับก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ แอล เอส เอ็กซ์ แอล เอส เนี่ยนะครับมีจำหน่ายทั้ง cab และสี่ประตู นะครับถ้าเป็น cab เนี่ยก็ต้องเปรียบเสมือนเป็นตัวท็อปสุดเนาะเพราะ cab ของเราขายแค่ เอ็กซ์ แอล Plus ที่เป็นเกียร์ธรรมดาแล้วก็ เอ็กซ์ แอล เอส ที่เป็นเกียร์ออโต้แต่ตอนกลับมาในสี่ประตูอะครับของเราจะเริ่มต้นด้วย เอ็กซ์ แอล เอส ไปสปอร์ตไป Wildtrak ไป Stormtrak อะไรพวกอย่างเงี้ยนะครับอ่ะ เอ็กซ์ แอล เอส ก็เป็นรถที่ตอนนี้นะครับตั้งแต่ปรับโฉมมาเดือน สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับก็ต้องบอกก่อนเป็นรถที่ขายดีเพราะว่าโปรโมชั่นก็ร้อนแรงเลยทีเดียวราคาจำหน่ายเต็มเนี่ย เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ราคาพิเศษเนี่ยนะครับก็ลดราคาตัวรถเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็พาไปชมชุดแต่งที่ลูกค้าเลือกแต่งนะครับก่อนไปรับชมครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทรดีไลน์ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับก็สแกน ไลน์ โอ เอ ก็ได้นะครับโทรมาก็ได้หรือเอาเบอร์ก๊อฟนะครับ search นะครับ add ไลน์ส่วนตัวมาได้เลยยินดีให้บริการครับ
รถที่เรามารีวิวในวันนี้นะครับก็เป็น New Ford Ranger สี่ ประตู เอ็กซ์ แอล เอส ครับเป็นปีโมเดล สองพันยี่สิบห้า นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลครับ สองจุดศูนย์ ลิตรครับเป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ หก speed เกียร์ออโต้ Ford นะครับก็สามารถเล่นเป็น manual หรือ semi auto ได้ก็คือเปลี่ยนเกียร์นะครับได้ด้วยคนขับนั่นเองนะครับแรงม้าสูงสุดนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรราคาจัดจำหน่ายเนี่ย เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตอนนี้ก็ทำโปรโมชั่นนะครับลดราคาพิเศษเหลือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ลูกค้าก็เลือกได้ครับจะเอาเป็นลดราคาพิเศษหรือจะเอางบมาเป็นอุปกรณ์ตกแต่งนะครับก็สามารถพูดคุยได้นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็พาไปชมนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับเริ่มจากชิ้นแรกนะครับคันนี้ติดสกู๊ปฝากระโปรงนะครับทรง Raptor สกู๊ปก็จะมีขนาดเล็กนะครับสีดำนะครับตัวนี้มันจะไม่บังเรื่องของทัศนวิสัยนะครับแล้วก็เป็นสกู๊ปนะครับตัวหนึ่งที่ไม่ได้ยิงซิลิโคนนะครับอ่าก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบครับจะติดไม่ติดก็ได้ กระเถิบมานะครับอีกหนึ่งชิ้นที่ลูกค้าเลือกติดนะครับก็คืออะคริลิกครับคำว่า Ranger ตัวนี้เป็นอะคริลิกแต่งนะครับลูกค้าจะติดของแท้ของแต่งก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นของแต่งนะครับก็จะมีหลายสีให้เลือก ชุดแต่งครับวันนี้มาในชุดแต่ง Victor นะครับอ่าเรามาดูกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวกระจังหน้านะครับ Victor เนี่ยจะเป็นดำเงาแบบนี้เลยนะครับถ้าใครต้องการดำด้านต้องแจ้งนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเพิ่มมามัสแตงเข้าไปมามัสแตงเนี่ยครับก็มีหลายสีให้เลือกนะครับแล้วก็มีสองไซส์จะเอาไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่นะครับอ่าก็เป็นโครเมียมไฟ แอล อี ดี สามจุดครับวันนี้มาในแสงสีส้มเลือกได้ครับจะต่อไม่ต่อจะเอาไฟขาวไฟส้มนะครับแล้วก็ ตรง ขอบกระจังนะครับ เดิมเนี่ยมันจะเป็นสีขาวนะครับ คันนี้ลูกค้าต้องการสีฟ้าก็แจ้งได้นะครับ ลูกค้าจะเอาขาวเอาฟ้าก็ได้นะครับ ก็เถิบมานะครับ ครอบไฟหน้านะครับ ครอบไฟหน้านี่ก็ติดเป็นสีดำด้านนะครับ เพื่อให้ตัดกับตัวรถที่เป็นสีดำเงา ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ จะใส่ดำด้านดำเงา มิติในการมองมันก็จะต่างกันนะครับ ถ้าดำด้านมันก็จะตัดนะครับ ดูมีเหลี่ยมมีมนดูมีการตัด แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติเราเลือกเป็นดำเงานะครับ มันก็จะทำให้รถดูใหญ่ เพราะว่าสีมันจะ เหมือนกับสีตัวรถนะครับ ไฟหน้าครับเป็น แอล อี ดี Multi Reflector มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี แบบที่ก็เปิดให้ดูอย่างนี้นะครับ แล้วก็คันนี้นะครับ wrap ฟิล์มนะครับ ไฟหน้านะครับเป็นสี smoke นะ เพื่อให้ดวงไฟดู เข้มมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็มีความสวยงามแต่ก็ต้องแจ้งก่อนนะครับ ว่าการ wrap เนี่ยมันมีผลต่อการมองตอนเราขับออกมา เพราะว่ามันมีผลต่อแสงยิ่งสีเข้มยิ่งมีผลนะครับ ไฟตัดหมอกครับติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหลอดฮาโลเจนสีเหลืองเนาะ สเกิร์ตนะครับด้านหน้าก็เป็นของ Victor นะครับ แล้วก็วันนี้ทำเป็นสีดำด้านเลยนะครับทำเป็นสีดำด้านทั้งชิ้นลูกค้าเลือกได้นะครับ จะทำเป็น two-tone สีตัวรถตัดดำด้าน สีตัวรถตัดดำเงาทำดำเงาทั้งชิ้นทำดำด้านทั้งชิ้นแบบนี้ก็ได้ รถคันนี้นะครับมีห่วงลากด้านหน้าฝั่งซ้ายเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน ก็เถิบมานะครับที่ด้านข้างคิ้วล้อครับทรง Raptor ตัวนี้เดินด้วยยางนะครับ ไม่ได้ยิงซิลิโคนนะอ่า ก็จะมีขนาดใหญ่ครับดูออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะครับรถคันนี้นะครับทำการยกสูงนะครับหน้าสองหลังสองนะครับเปลี่ยนโช้คนะครับเป็นของ Profender เนาะคันนี้เปลี่ยนโช้คเป็นของ Profender เปลี่ยนปีกนกเปลี่ยนลูกหมากครบเลยนะครับ ก็พร้อมใช้งานนะครับเนี่ยก็ให้ดูทรงนะมันก็จะมีความสูงนะครับเพิ่มขึ้นจากเดิมนะตอนเรายกสูงมันก็จะทำให้เราเล่นล้อได้หลายออฟเซ็ตเล่นยางได้หลายแบบนะครับนี่อ่ะมาดูในส่วนล้อแม็กครับล้อแม็กนะครับวันนี้มาในขนาด ยี่สิบ นิ้วเป็นดำขีบเงินนะครับเป็นดำขีบเงินนะอ่ะตัวยางนะครับวันนี้ก็มาในยาง เอ็ม ที นะครับยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบครับอ่ะว่าลูกค้าชอบแบบไหนยาง เอ ที อาร์ ที เอ็ม ที เลือกได้นะครับตัวแก้มนะครับตัวนี้เป็นครีบระบายความร้อนครอบกระจกสีเดิมๆเป็นแบบนี้มีไฟเลี้ยวครับ ด้านบนครับใส่ราวหลังคานะครับสีดำตัวนี้เป็นราวหลังคาแต่งกันศาสตร์นะครับใส่เป็นกันศาสตร์แต่งลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับจะเอาของแท้หรือของแต่งฟิล์มเซรามิกครับเลือกความเข้มได้ เบ้ารองมือครับใส่เป็นสีดำด้านนะครับการรอยเล็บรอยเครื่องประดับเราไปถูตัวรถครับมือเปิดนะครับก็จะเป็นสีดำด้านอย่างนี้อยู่แล้วนะครับก็ match กันอย่างลงตัวเลยนะครับ บันไดดำนะครับครอบฝาถังน้ำมันนะครับคันนี้ก็ติดเป็นสีดำติดสติกเกอร์คำว่า Ranger เพิ่มเข้าไปด้านหลังครับใส่ roll bar เหล็กนะครับทรงขายาวของ Hamer นะครับตัวนี้เป็นทรงปืนนะก็ต้องเป็นรุ่นท็อปของเขานะครับมีไฟหรี่ไฟเบรกไฟถอยมาครบเลยนะครับ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมานะครับไฟท้ายอ่าคันนี้เปลี่ยนเป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี นะครับเป็นไฟแต่งนะนะครับตัวนี้เป็นไฟแต่งแล้วก็ ทำการ wrap ไฟท้ายนะครับเป็นสี smoke นะการ wrap ให้เหมือนข้างหน้าเนี่ยตอน wrap แล้วเห็นไหมครับสีมันก็จะ drop ลงแบบนี้ใส่ครอบไฟนะครับเป็นสีดำนะเพื่อให้รับกันทั้งคันฝาท้ายครับมีไฟเบรกดวงที่สาม เอ็กซ์ แอล เอส มีกล้องฝั่งที่โลโก้นะครับคันนี้ติดครอบฝาท้ายนะครับ FORD ทำตัวหนังสืออ่ะตัวครอบเป็นสีดำเงานะครับเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีดำเหมือนตัวพื้นนะครับเราก็เลือกได้ครับเราจะเอาแบบไหนติดอะคริลิกคำว่า Ranger เข้าไปนะครับกันชนท้ายสีดำด้านมีมาจากโรงงาน นี่หล่อๆเลยนะครับอ่ะแล้วเมื่อกี้ก๊อฟข้ามไปนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับคันนี้นะครับติดกับข้างนะครับของ Victor นะครับเป็นสีดำด้านเพื่อให้รับกับตัวคิ้วล้อตัวกาบข้างตัวคิ้วล้อพวกนี้ครับเลือกได้นะเราจะเอาดำด้านดำเงาเหมือนที่ก๊อฟบอกเนี่ยอย่างคันนี้ดำเงาตัดดำด้านมันก็จะดูทำให้รถดูมีมิติดูมีเส้นที่สีที่ตัดกันนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดทำเป็นดำเงาหมดเลยรถมันจะดูใหญ่ นะครับรถมันจะดูใหญ่เลยนะครับยิ่งติดสองชิ้นนี้เข้าไปนะฮะ ก็ยังไงนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์ครับกดแชร์กดติดตามและอย่าลืมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก๊อฟขึ้นไว้แล้วนะครับคลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดก๊อฟก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ